กลับเข้าสู่รายการ
อ่า
Variety at Home นะครับ
ค่ะ
ในช่วงนี้เดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยในเรื่องของห้องพระการฟาเนีย
ห้องพระใช่เลยค่ะ
อืมอืม
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยไหมคะหรือว่าไงคะเราจะนั่งนึกนึก
แล้ว
เออเออ
นิ่งอึ้งไปทำไมคะ
<laughs> ซึ่ง
เดี๋ยวพี่เต้
จะนั่งสมาธิก่อน
จะ
ตกใจ
ไหมไหน
นั่งสมาธิก่อนไหม
ไหนไหนจะคุยเรื่องห้องพระเรามาทำจิตใจให้สงบก่อน
ค่ะ
ก็ดีนะพี่เต้
ค่ะ
เออ
นะพูดถึงเนาะ
จะดีไหม
อย่างที่บ้านพี่วีมีไหมคะห้องพระเอาไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มีนะฮะเออส่วนใหญ่คือถ้าจะทำบุญหรือไปก็คือ
อืม
ค่ะ
ก็จะไปที่วัดเลย ไม่ได้มีห้องพระไว้สำหรับแบบว่ากราบไหว้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วเคยไปบ้านคนที่เขามีไหมเป็นลักษณะไหนคะ
เคยมีบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใหญ่ไหมคะพี่วี
โอ้ยก็แล้วแต่ไซส์บ้านเขาแหละก็ส่วนใหญ่ก็พอประมาณ
อ๋อ ค่ะ
ข้างในก็จะมีพระเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพระแขวนคอเป็นพระเขาเรียกว่าพระที่แบบเป็นองค์เล็กๆอ่ะ
แต่ไม่
ค่ะ
รวมถึงองค์ใหญ่
มีพระสงฆ์อยู่นะ
ไม่
เฮ้ย
โอ้ยถ้ามีนี่ผมก็คงเพ่นแล้วพี่นะ
โอเค ใช้ได้ใช้ได้ และหิ้งพระอ่ะอย่าพี่ถามเรื่องหิ้งพระมีไหม
หิ้งพระในบ้านเพื่อนใช่ไหม
เพื่อน เพื่อนบ้านเพื่อนเออถ้าไม่มีห้องพระห้องพระเห็นอะไรเห็นหิ้งพระไหม
ผมไม่ได้สังเกตนะเพราะหิ้งพระจะอยู่สูงใช่ไหมครับผมมองประมาณระดับสายตานี่คือจะมีพระเนี่ยเต็มเลยนะครับอยู่ตรงในส่วนของที่
อืม อืม อืมอืม
มันเป็นอะไรคะถึงมองขึ้นไปไม่ได้
เขาทำชั้นวางไว้ อ่ะเขาพูดถึงหิ้งพระ <laughs> หิ้งพระต้องสูงๆนิดนึงใช่ไหม
อ่าครับ
เออ
จำไม่ได้ไม่ได้สังเกตเนี่ย
ครับอืมอ่าอ่าอ่า
แล้วที่บ้านพี่เต้มีไหมคะ
พี่เต้
ก็พอมีเอ้ยพูดยังไงพอมีมีครับมี
พอมีคือมีครึ่งหนึ่งเหรอ
มี
มีครับ
หรือยังไง
นะ
มีครับมีครับ
มีอยู่
แล้วห้องพระเนี่ยถามก่อนเลยว่ามันก็แต่ละบ้านเขาก็ไม่มีแหละแต่
ค่ะ
อืม
ว่าในส่วนของบ้านที่มีเนี่ยคือว่าอย่างนี้ฮะการวางตำแหน่งห้องพระเนี่ยควรจะต้องวางไว้ส่วนไหนของบ้านพี่เต้
ค่ะ
คือควรจะอยู่ชั้นบนสุดของบ้าน อ่ะก็เดี๋ยวจะถามว่าไม่ใช่ชั้นสูงสุดนะ
อืม แต่ฟ้าไม่ใช่
ครับ
บนสุดดาดฟ้าอย่าเอาไปไว้หลังคาก็คือชั้นสูงสุดหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าบ้านมีสองชั้นก็ไปชั้น
ค่ะ
ครับ
สอง
อ่าฮะ
ถ้าห้าชั้นก็ไปชั้นห้าคือควรจะอยู่ในห้องที่สูงที่สุดเพราะว่า
อ่า
ในเรื่องของ
เราไม่ควรเดินเหยียบว่าอย่างนั้นเถอะ
อ่าใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็การ
อ่ะ
คืออยู่ในมุมที่สงบอาจจะอยู่มุมของหลังบ้านของชั้นบนสุด
อืม
อืมค่ะ
ซึ่ง เราต้องเข้าใจว่าห้องพระถ้าเรามาไว้ใกล้ห้องรับแขก
อือฮึ
ห้องพักผ่อนแล้วห้องครัวเนี่ย
อ่า เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันดูเสียงดังเกิน
พระ
เดี๋ยวจะได้ไม่ได้สมาธิ
ค่ะ
เออเดี๋ยวพระจะไม่ได้สมาธิ
นะ ไม่ได้สมาธิแล้ว
ค่ะ และบางคน
นะตกใจ
ก็ควร
เขาจะชอบไปเขาเรียกว่าไงนะไปสงบจิตสงบใจ
ใช่ใช่
นั่งสมาธิ
อยู่ในห้องนั้น
ใช่ครับ
ในห้องพระไง
ด้วยค่ะ
อือฮึนั่นแหละครับ
อืมก็คือ
นะ
คือส่วนที่สำคัญคือพื้นฐานเดียวกัน
ครับ
ว่าทุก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 ศาสตร์อ่ะเขาจะบอกไว้เลยว่าการไว้ในตำแหน่งของห้องพักควรจะอยู่ชั้นบนสุด
บนสุดแล้วก็อยู่
นะครับอาจส่วนที่สงบที่สุดก็อาจจะอยู่ตรงท้าย
สงบ อืม
หลังบ้าน
แต่เรื่องหันหน้าไปทางไหนเนี่ย มันอยู่ที่ความเชื่อของศาสตร์ของ
อ๋อ
ฮวงจุ้ยว่าเพราะว่าศาสตร์แต่ละศาสตร์ไม่เหมือนกัน
อ่
บาง
อืม
า
คนบอกว่าให้หันไปหน้าให้หันมีเคยได้ยินมาให้หันไปทางทิศเหนือกับทิศตะวันออก
ครับ
นะครับ พอได้เวลาปุ๊บหรือว่าหันไปทางหน้าบ้านแต่หน้าบ้านบางทียังไม่ได้หันไปทางทิศนั้น
อืมอืมอืม
นะครับมันก็มีปัญหาแต่ตอนนี้คือศาสตร์ของตัวนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของ
อืม
detail ละ
ครับ
ไปดูแต่ในเรื่องของพื้นฐานตำแหน่งเนี่ย
ตำแหน่ง อ่ะ
อันนี้คือเบสิก
คือเรื่องนี้เนี่ยพื้นฐาน
ก็คือเอาเป็นว่าเนี่ย
ค่ะ
ใช่
ไว้ชั้นบนสุดของบ้านถ้ามีบ้าน3ชั้นก็ไว้ชั้น3 นะครับ
นะฮะ ใช
ค่ะ
่
แล้วตำแหน่งของห้องเนี่ยก็คือเอาไว้ห้องส่วนที่หรือมุมที่สงบที่สุด
สงบที่สุด
นะฮะเผื่อไปนั่งกรรมฐานนั่งสมาธิ
นั่นเอง อ่า
เออ
นั่งอะไร
<laughs> ก็นั่งทั้งวันเลย
แล้วอย่างถ้าเป็นข้อห้ามล่ะพี่เต้มีข้อห้ามอะไรที่
นะครับ ก็
ครับ
สำคัญบ้าง
ห้าม ถ้าตามหลักถ้าสมมติว่าไปอยู่ชั้น3หรือว่าชั้น2เนี่ยเผอิญจะเจอห้องนอนแน่ๆเลย
ค่ะ
อืม
อือฮะ
ตามหลักแล้วก็คืออย่าหันปลายเท้าไปที่ห้องพัก
อ๋อ
ไม่เหมือนกับแบบว่าตามหลักของทาง
ค่ะ
ครับ
พุทธศาสนาในเรื่องของการว่าถ้าเราปุ๊บเอาเท้าไปอยู่ตรงนี้มันไม่ดีนะครับ
อย่างนี้เราต้องเปลี่ยนเตียงเราเหรอคะใช่ไหมคะ
ใช่ก็หันหัวเตียงให้อยู่เป็นระนาบหรือว่าอย่าเอาไปเท้าไปทาง
อือฮึ ค่ะ
และอีกอย่างนึงก็ไม่ควรอยู่ใกล้กับห้องน้ำ
อืมทำไมครับ
อืม
นะครับเพราะว่าธาตุน้ำแล้วพระเป็นธาตุไฟมันอาจจะทำให้เสื่อม
ต้องทำอ่า
นะครับนี่ตาม
อ๋อ
อ๋อ
หลักที่
อันนี้คือตามหลักที่เบสิก
ใช่เป็นเรื่อง
นี่คือตามหลักอะไรฮะ
ตามหลักที่พื้นฐานที่คนเก่าแก่เล่ากันมา
ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อเป็นความเชื่อของคน
แต่อย่างนี้เวลาพี่เต้
เป็นความเชื่อของคน
โบราณ
ทำห้องพระให้นี่ก็คือต้องมีการคุยกับเจ้าของบ้านว่าเขาต้องมีความเชื่อแบบไหนด้วยหรือเปล่า
โบราณ ใช่ครับเราก็ปุ๊บเราอย่างเงี้ยแต่พื้นฐานจริงๆก็จะอยู่อย่างเงี้ยแล้ว
ครับ
อันนี้ก็คือจะใกล้เคียงกัน
ก็ แต่พอขึ้นไปแล้วปุ๊บจะหันไปทางทิศทางใดเนี่ย
อันนี้ว่ากันอีกทีหนึ่ง
ขึ้นอยู่ต่อแต่ละบุคคลละ
อ่า
นะครับ
อืมทีนี้
ค่ะ
นะฮะ
มาดูในส่วนของหลักการในการออกแบบบ้างดีกว่าว่าห้องพระเนี่ยมีหลักการไหมครับ
ค่ะ
มีครับข้อสำคัญเลย
ค่ะ
จำเป็นไหมว่าจะต้องเป็นห้องสี่เหลี่ยมปกติหรือว่าจะเป็นยังไง
ไม่เป็นห้องลักษณะใดก็ได้ครับแต่เราต้องรู้ว่าพอเราได้พื้นที่และได้
ครับ
location แล้วว่าตรงเนี้ยคือเราวางตำแหน่งห้องพระแน่นอน
ครับผม
เราก็ต้องมาดูจำนวนองค์พระที่เรามี
ค่ะ
อ่า
ของแต่ละเคสคือว่าบางคนมีเยอะบางคนมีน้อยอะไร
อ่าฮะ อ่าไหนลองยกตัวอย่าง
อ่ะสมมุติถ้ามี
นะครับ
สักเคสหนึ่งสิครับ
สักองค์พระสักประมาณ20องค์
พอเราก็เยอะเยอะ
เยอะไหมฮะ
ถือว่าเยอะไหมคะ
ครับแต่เราก็คือว่าดูองค์ที่เป็นประธานดูองค์ที่ศรัทธาจริงๆแล้วก็บางทีเขาจะมี
ค่ะ
เป็นองค์หลักองค์ใหญ่เงี้ย
3 5 7 9อย่างเงี้ยในเรื่อง
อืม
อืม
ของลง เลขคี่นะครับ
อ่ะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองดูรูปกันไหมลอง
อ่ะ
อ่ะมา
มาดูรูปกัน
ดีดีค่ะจะได้เห็นภาพกันเนาะ
เริ่มดูรูปกันนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูรูปกันพร้อมๆกัน
เป็นลักษณะของ
โอ้โหทำไมดูสวย Modern ขนาดนี้
อ๋อ
เป็นแบบรุ่นใหม่ละไม่
ค่ะ
ครับผม
เป็น
ฟันนี้นี่นึกถึงรุ่นแบบ antique อยู่ในหัวแล้วมากเลย
ไม่ฮะอันนี้คือรุ่นใหม่ๆแล้วเห็นไหมครับอันนี้
อืม ครับ
ค่ะ
ก็ได้ concept มาว่า
อือหือ
มีองค์พระประธานอยู่องค์แล้วก็มีรองประธานอยู่2นะครับแล้วก็คือจัดแต่งให้คือเนี่ยเป็นห้อง
ครับ อืม
ค่ะ
ขนาดเล็ก
ครับ
นะครับแล้วก็มีส่วนของที่เป็นพระเครื่องก็ที่เมื่อกี้
ค่ะ
พระเครื่อง
ที่บอกคือพระองค์เล็กๆอะฮะ
จะอยู่ส่วนด้านล่าง
ด้านล่างก็มีส่วนของโชว์พระเครื่องนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
และส่วนข้างๆเนี่ยคือเป็นที่เก็บ พวกอุปกรณ์ต่างๆในการที่เวลาจะออกมาไหว้หรือว่าองค์พระ
อืม
อ๋อ
ต่างๆหรือว่าเป็นพระเหรียญ
ครับ
บางอันก็จะ
ค่ะ
อ๋อพระเหรียญก็จะเก็บไว้ในด้านใน
ใช่ใช่ใช่ครับ
อย่างด้านข้างไหนคะพี่เต้
เก็บเป็นตลับทั้งสองด้านเราจะมามองไม่
อืม
ที่สูงสูงหรือว่าที่ด้าน
ออก ใช่ที่สูงสูงที่เป็นกระจก
ที่เป็นกระจกความจริงสามารถกดออกมาได้ใช่ไหม
เป็นที่กดออกมากระเด้งออกมาปุ๊บแล้วก็เป็นที่วางตลับพระอาจจะเป็น
อ๋อ
เออเจ๋งมากเลยนะ
พวกเป็นพระเหรียญพระอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ครับ
พอเสร็จพิธีเราก็ส่องกระจกหนึ่งทีด้วยนะคะได้เลย
ใช่
แล้วส่วนของฝั่งซ้ายมือสุดนะครับมีที่เก็บด้วยหรือเปล่าครับ
ค่ะ
มีทั้งสองฝั่งเลยครับแล้วก็
ฝั่ง
มีเกะด้วยด้านล่าง
ใช่ครับและด้านล่างก็เป็นเกะก็มีลิ้นชักตัวลิ้นชัก
ลิ้นชักนะ
ค่ะ
ตัวเนี้ย
ไว้เก็บจตุคาม
สา ได้หมดทุกอย่างแต่สามารถ
จะเก็บอะไรเรื่องของคุณค่ะ
เวลาเราเสร็จในเรื่องของภารกิจในเนี่ยคือหมายถึงว่าอาจจะมานั่งสมาธิมานั่งสวด
ค่ะ
อืม
มนต์เสร็จเราพอเสร็จปุ๊บเราสามารถ move พวกของที่อยู่ข้างบนเนี่ยเอามาเก็บไว้ในเกะแล้วก็เลื่อนลิ้นชักเก็บกลับไป
อ่า
อื ม
ก็ดูว่าเป็นเรียบสะอาดไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
เอาแล้วในส่วนของพระไปแล้วเนี่ยถ้าเป็นพวกหนังสือตำราบทสวดมนต์เราจะไปไว้ตรงไหนฮะ
เนี่ยฮะด้านล่างที่เป็นเกะเห็นไหมครับ
จัดไว้ไหน ชั้นตรง
ใส่ได้เลย
อ่าใช่ได้ใส่ได้ใส่ได้ครับ
กลางล่างสุดลิ้นชักตรงนั้นนะ
อ่าฮะ
ใส่พวกหนังสือสวดมนต์ใส่อะไรพวกเนี้ยเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆพวกธูปพวกเทียนพวก
อ๋อ
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับที่เราอยากใส่ใช่ไหม
ไฟแช็กพวกอะไรที่เกี่ยวกับนะฮะใช่ครับ
อ๋อพวกเชิงเทียนพวกอะไรด้วยนะ
ใช่ครับใช่
สมมุติถ้ามีหลายอันนะ
ค่ะ
ใช่
ก็จะได้ไม่เกะกะ
ใช่ครับ
ด้วยนะเป็นระเบียบ
ใช่
อันนี้ก็เป็น
เรียบร้อย
ไม่งั้นมันก็จะดูรกๆไปเนาะ
รูปแบบ แบบ
ใช่
ค่ะ
ใหม่ๆส่วนมาก ในการออกแบบเข้ามาส่วนมากคนจะชอบเรื่องของ background ให้เป็นสีแดง
อืม
พอเจอองค์พระเนี่ยจะดูโดดเด่นจะดูสง่าจะดูแล้วรู้สึกขลัง
ครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้ขึ้นกับแสงไฟด้วยไหมแสงไฟที่เลือกใช้นี่สีอะไรเอ่ย
เวลา ก็เป็นแสงเป็น warm เป็นออกสีเหลืองนิดนวลนวลก็ได้ครับเวลาลงมาปุ๊บก็จะดูองค์
ค่ะ
รูปองค์พระจะดูมี
พระดูมี
จะดูเปล่ง
สง่าราศี
บารมีใช่
เปล่ง
ไงฮะ
ใช่
ประกายค่ะ
อ่า
เดี๋ยว
นะฮะ
นี่
มีรูปอีกไหมคะพี่เต้
มีครับมีครับต่อเลยเดี๋ยวเรื่อย
มีหลากสไตล์มากเลยใช่ไหมนี่ห้อง
อ่
ๆนะฮะ
พระเหรอคะเนี่ยทำไมใหญ่
า
อันนี้ก็ไม่ใช่ห้องอันนี้เป็นหิ้งพระละ
ขนาด อ๋อเป็นมุมหนึ่ง อ๋อเป็นที่
เป็นหิ้งพระ
แต่เป็น
ค่ะ
สไตล์ modern ละเป็นหิ้งพระสไตล์
ครับ
ค่ะ
modern เหมือนอันเนี้ยก็คือเป็นบ้านลักษณะคือตอนนี้เขาไม่มีพื้นที่แต่เขาอยากจะได้หิ้งพระอยู่หน้าบ้านก็หมายถึงว่าเนี่ยหมายถึงทางเข้าบ้านมาพอเข้ามาปุ๊บแกก็จะเจอ
อืม เจอ
ค่ะ
อง
พระองค์พระเลยนะฮะ
ค์พระนะครับพอถึงเวลาส่วนมากพอเวลาออกไปเงี้ยเวลาไปทำงานเงี้ยปุ๊บก็ไหว้พระก่อนออกจากบ้าน
อ่าค่ะ
อ่ายกมือกราบไหว้ก่อน
แต่ก็ดู ลักษณะดูก็จะเป็นทันสมัยขึ้นมาหน่อยแล้ว
ค่ะ ดู
เออ
ในเรื่องของ
ทันสมัยมาก
ฐานในเรื่องของอะไรเนี่ยเราก็จะมี lighting ในเรื่องของ uplight ในเรื่องของยิงองค์พระจากทางด้านฐานเพื่อจะให้รู้สึกว่าพระแบบมีแบบดูแล้วมีบารมีอ่ะ
ค่ะ มีออร่า ค่ะ
เออเข้าใจ
มีองค์แสงมีอะไรเข้าไป
ครับเพราะว่าหิ้งพระสมัยก่อนนะครับก็เราจะเห็นเป็นหิ้งพระแขวนลอยใช่ไหมครับโอ้สมัยนี้เขาเป็นแบบนี้แล้วว่า
ค่ะ เออ ใช่ค่ะนี่ก็เพิ่งนึกออกเพิ่ง
ใช่
ไป
เห็นจริงๆนะ
ไหมฮะ
ด้าน
เนี่ยไปไกลมากอันนี้คนละบ้านกันใช่ไหมคะ
ครับ
คนละบ้านกันครับก็คือมีหลายๆรูปแบบก็คือนี่บ้านไม่เล็กมากแต่ไม่สามารถที่จะมีห้องพระได้
อ่า
ครับ
อาจจะไม่ได้นึกไว้ตั้งแต่แรกแล้วหรือว่ายังไง
เลยได้เป็น เลยได้เป็นหิ้งพระมา
อืม ยังมีตัวอย่างอื่นอีกไหมฮะ
มีครับมีครับ
ภาพต่อไปเลยครับ มาอันนี้คืออะไรฮะ
โอ้ยอันนี้ออก
อัน
ห้องพระ
สไตล์เหมือนบาหลีอินเดียเลย
นี้ ก็เป็นห้องพระเหมือนกันครับแต่ตอนนี้ก็คือก็ได้โจทย์มาว่ามีองค์พระอยู่3องค์เหมือนเดิมก็ตอนส่วนมากตอนนี้จะไม่เป็นโต๊ะหมู่บูชาที่ใหญ่แล้วก็คือ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันก็ apply มาจากพวกโต๊ะหมู่บูชาเห็นว่าที่มี step มีขั้น
ค่ะ
อืม
มีอะไรแต่ background เนี่ยเราก็จะทำให้มันดูแบบว่า
ครับผม
ดูมี
มีลวดลาย
ลวดลายดูมีริ้วทองหน่อย
ครับ
ค่ะ
ให้รู้สึกว่ามัน
มีมนต์ขลังเหรอ
มีมนต์ขลังนิดหนึ่งแล้วก็
ครับ
<laughs> ค่ะ
มีเรื่องของส่วนที่เป็นพรมเห็นไหมเวลามานั่งสมาธิมานั่งกรรมฐาน
ครับ ตรงนี้อืม
คล้ายๆสะกดจิตตัวเองหรือเปล่าคะตรงนั้น
นะฮะ เพราะรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ตอนที่ออกแบบเนี่ย ห้องพระเริ่มจะมีติดลำโพง
ครับ
ไว้ฟังบทสวดละ
อ่า
อ๋อ
บิว
อืม
ไฮเทคมาก
หน่อยสบายแบบละ
<laughs> อ่า
แล้วก็เริ่มจะมีไฟที่เป็น dimmer ให้รู้สึกว่าผ่อนคลายเข้ามาปุ๊บบางทีอาจจะมีอโรมาด้วยให้รู้สึกว่านั่งแล้วอยู่ที่นั่นแล้วสบาย
ครับ จะได้สบาย
ค่ะ
ได้สมาธิ
ได้ฟังบทสวดได้ฟัง
นะฮะ
เออ
คำเทศนาธรรมเทศนาด้วยนะฮะ
ใช่ สวดแล้วก็นั่งนะครับ
นี่สังเกตเห็นนิดหนึ่งว่าในส่วนของพรมเนี่ยทำไมจะต้องเป็นวงกลมด้วยครับ
อืม
อันนี้คือ space เขาเป็นหกเหลี่ยม นะฮะพื้นที่
อืม
อ๋อ
ตรงนั้นเขาเป็นเหลี่ยมเราไปใช้สี่เหลี่ยมมันจะดูไม่ match
ครับ
เราก็เลยเอาตัววงกลมมาฮะใช่ใช่ครับ
อ๋ออันนี้อยู่ที่การออกแบบดีไซน์เฉย
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็มีการยิงไฟจาก background ด้านหลังด้วยถูกไหมครับมาที่องค์พระ
ใช่ใช่ครับ ให้ดูโดดเด่นส่วนฝ้า
แต่ตรงนี้สังเกตไฟจะเป็นสีขาวเป็นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับตัวนี้เป็นสีขาวเพราะว่าทาง owner เนี่ยเขาไม่ชอบแสงสีเหลือง อันนี้
อ๋อ
อืม
ก็คืออันนี้ก็แล้ว
แล้วแต่
แต่นะครับ
ครับ
ค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ห้องนี้ก็จะดูสว่างนะ
ครับนี่เป็นสไตล์ Modern จริงๆเลยนะฮะ
อ่าฮะ อ่า
ค่ะ
นะครับ
เออส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้เห็นภาพแบบนี้กันสักเท่าไหร่
ใช่ ไม่เคยเห็นเลย
นะครับ
อ่ามีต่อไปอีกใช่ไหมมีสไตล์อื่น
ต่อไปครับ